ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าจงหาค่า x จากสมการนะครับ 64x กำลังลบ 1 เท่ากับ 8 ยกกำลัง x บวก 3 จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่อง exponential นะครับ เพราะว่าตัวเลขยกกำลังตัวแปร เราจะต้องทำฐานให้เท่ากันนะครับ 64 เกิดจาก8คูณ8หรือ 8 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดมายกกำลัง x ลบ 1 เท่ากับ 8 ยกกำลัง x บวก 3 นะครับ 2 ตรงนี้คว่ำกันอยู่ก็จับมาคูณนะครับ ก็จะได้ว่า 8 ยกกำลัง 2x ลบ 2 เท่ากับ 8 ยกกำลัง x บวก 3 เมื่อฐานมันเท่ากันนะครับ เมื่อฐานเท่ากัน แสดงว่าเลขชี้กำลังก็จะต้องเท่ากันนะครับ ก็จะเป็น 2x ลบ 2 เท่ากับ x บวก 3 โยน x มาลบออกเหลือ x 2 ลบอยู่โยนไปบวก ก็แสดงว่า x เท่ากับ 5 นะครับ ข้อนี้ตอบช้อย 3 นะครับ